เมื่ออุทกภัยได้ผ่านพ้นไป เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจำต้องรีบฟื้นฟูอาชีพและเพิ่มพูนผลผลิตทรัพยากรสัตว์น้ำให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ดังเดิมสำหรับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกุ้งนั้น บ่อเพาะเลี้ยงควรจะทำการปรับแต่งคันบ่อให้สูง พ้นระดับจากน้ำท่วม จากนั้นสูบน้ำออกจากบ่อ ให้มีน้ำเหลือค้างในบ่อ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ทำการคราดหรือดันดินเลน เพื่อให้ของเสียที่ตกค้างในบ่อ สัมผัสกับอากาศและย่อยสลายได้เร็วขึ้นการคราดเลนพลิกดินกลับไปมาทุกสองวันจนครบห้าครั้งจะช่วยให้ของเสียที่ตกค้างย่อยสลายได้อย่างสมบูรณ์และสามารถลดปริมาณเชื้อโรคที่ฝังตัวอยู่ในชั้นดินให้น้อยลงได้หลังจากนั้นดูดน้ำจากบ่อเลี้ยงกุ้งให้หมดปรับพื้นที่ให้เรียบแล้วหว่านปูนขาวทันทีในขณะที่ดินยังชื้นอยู่โดยใช้ปูนขาว ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่ตากบ่อให้แห้งใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงแดดในแต่ละพื้นที่และฤดูกาลเมื่อบ่อแห้งสนิทแล้วควรอัดพื้นบ่อให้แน่นกำจัดศัตรูธรรมชาติของกุ้งออกจากบ่อให้หมดเช่นกบเขียดปูไม่ควรให้มีเหลือในพื้นที่บ่อเลี้ยงจึงปล่อยน้ำเข้าและเลี้ยงกุ้งได้นอกจากจะต้องถมคันบ่อด้านนอกสุดให้สูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมแล้วควรใช้ตาข่ายไนล่อนสีฟ้าหรือเฝือกกั้นรอบบ่อทั้งนี้เพื่อป้องกันปลาหรือสัตว์เลื้อยคลานอื่นที่จะไปกินกุ้งในบ่ออีกด้วย